สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์คันปากอยากเล่าซึ่งตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ให้หัวข้อว่าอย่างนี้ครับบอกว่าทำมาแล้วทำต่อ แล้วก็ทำทันที เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ท่ามกลางประชาธิปัตย์เลือดไหลออกไม่หยุดเนี่ยนะครับ สังคมภายนอกเขามองเข้ามาแล้วเขาสงสัยครับว่าพรรคยังจะไปไหวไหม ซึ่งผู้บริหารเองเนี่ยก็พยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์นะครับด้วยการสื่อสารไปยังประชาชนรวมถึงบุคลากรที่ยังอยู่กับพรรค โดยบอกว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาธรรมดาครับต้องมีคนหมุนเวียนไหลเข้าไหลออกเป็นเรื่องปกติธรรมดา มีโอกาสได้ปะหน้าชนินทร์รุ่งแสงซึ่งเคยเป็นสสกรุงเทพมหานครสองสมัยของพรรคประชาธิปัตย์และปัจจุบันนี้ก็ยังคงอยู่กับประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับแบบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นถามชนินทร์ตรงๆว่าเบอร์ใหญ่ของพรรคเนี่ยทิ้งบ้านเก่าแล้วย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ไม่ไปกับเขาด้วยเหรอครับ ชนินทร์บอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่ายืนหยัด ไม่ย้ายค่ายแน่นอน ปักหลักสู้ศึกเลือกตั้งที่จะถึงด้วยใจเต็มร้อยนะครับสวมเสื้อสีฟ้าลงพื้นที่ทำแต้มที่เขตบางกอกน้อยกับบางพลัด คือจับใจความสำคัญเหตุผลที่ยังเหนียวแน่นอยู่กับประชาธิปัตย์เนี่ยชนินทร์บอกว่าเพราะว่าพรรคนี้คือสถาบันทางการเมืองนะครับ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายพรรคยังคงอยู่กับประเทศเสมอมาไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจ เดี๋ยวก็ไปตามกาล แม้ว่ารอบที่แล้วเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่จัดลำดับให้เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ ลึกไปนิดหนึ่ง ปีหกสองก็เลยชวดไม่ได้นั่งเก้าอี้ผู้แทนราษฎรแต่ก็ไม่เคยน้อยใจนะครับ ไม่เคยเก็บมาคิดเป็นเหตุให้ย้ายบ้านหรือว่าเปลี่ยนอุดมการณ์มีแต่จะเดินหน้าทำหน้าที่สสนอกสภามาโดยตลอด ผมก็ไปแวะเวียนไปพูดคุยกับชาวบางกอกน้อยชาวบางพลัดทำอะไรก็ใช้ชีวิตอยู่ยังไงในช่วงเศรษฐกิจฝืดเคืองแล้วก็ยังมีสารพัดโครงการต้องดูแลชาวบ้านตลอดเกือบสี่ปีที่ผ่านมานะครับทั้งการไถ่ของการซ่อมบ้านข้าวแกงยี่สิบบาทส่งต่อผู้ป่วยฉีดวัคซีนโควิดอย่างนี้เป็นต้น นอกจากนี้เนี่ยเจ้าตัวยังเล่าถึงผลงานอีกผลงานหนึ่งด้วยความภาคภูมิใจว่า ช่วงที่เป็นสกหรือว่าสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ ตอนนั้นก็ประสบความสำเร็จในการจัดตั้งศูนย์ฝึกอาชีพ จนถึงตอนนี้ยังคงดำเนินการอยู่นะครับมีประชาชนได้ประโยชน์ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นแสนแสนรายเลยทีเดียว นี่แหละครับคอนเซปต์ของผมทำมาแล้วทำต่อทำทันที แล้วตอนท้ายนี่นะครับ ในฐานะคนทำการเมืองมานาน ชนินทร์ตกผลึกครับบอกว่าการเมืองมันก็เหมือนกับความรักนั่นแหละครับ มันต้องอดทนต้องต่อสู้การเมืองมันต้องเสียสละไม่ครอบครองไม่ใช่คาดหวังว่าทำดีแล้วจะได้รับความเห็นใจจากประชาชนต้องเลือกเข้ามาเป็นสสไม่ใช่ ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ ไม่ใช่ว่าทำเพื่อให้ประชาชนเลือกหรือไม่เลือกแล้วโกรธเขานะครับที่ทำทุกวันนี้เราต้องคิดว่าทำด้วยความจริงใจ ด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะไม่มีความสำเร็จทางการเมืองและจะไม่ภาคภูมิใจในทางการเมืองอีกเลย